สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู RYUKA SAVE ทู นะครับ ตัวนี้เป็นตัว FI แล้วนะครับ เป็นรถเดิมๆนะครับ รถก็มีรอยตามการใช้งานทั่วไปนะครับ ดอกยางยังค่อนข้างหนานะครับ สีก็จะมีรอยนะครับ รอยขีดข่วน รอยกระเทาะอะไรนะครับ ตัวจับหลังเป็นพลาสติกนะครับ อันนี้ก็จะมีรอยตามการใช้งานนะครับ รอยสติกเกอร์ขาดนะครับ อันนี้รอยตามการใช้งานทั่วไปเลยนะครับ เบาะสวยนะครับ คราวนี้มากับกุญแจสองดอกนะครับ ตัวนี้มีตำหนินะครับ เป็นรอยนะครับ ไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบเจ็ด กิโล คันนี้มีทั้งสตาร์ทมือและสตาร์ทเท้านะครับ มีสตาร์ทมือและสตาร์ทเท้าให้ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ